สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะฮะสำหรับ การทำ Open Box ของโครง เอฟ เอ็ม เอ นะครับ ก็เป็นตัว Broken G เนาะ อันนี้ผมเคยทำตัว ตัว Broken G อีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับการวางตำแหน่ง roller ของ Open Box ซึ่งเราจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ ตัวนี้ แล้วการวางตำแหน่งรูปแบบของ Open Box ตัวนี้สามารถใช้ได้กับตัว โครง เอฟ เอ็ม เอ ทั้งหมดได้เลย อันนี้จะเป็น Open แต่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นแบบว่าเฉพาะของ Box ของตัว Broken G อันนี้ก็คือจะใช้ตัว roller ที่เป็นโรถ้วยพลาสติก ซึ่งน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะก็ จะเป็นตัวชุดโรถ้วย ซึ่งมี สีน้ำเงินกับสีแดงและตอนนี้มันมีสองเวอร์ชันเวอร์ชันแรกจะเป็นเวอร์ชันพลาสติกเพียวๆเลยกับเวอร์ชันที่สองจะเป็นเวอร์ชันที่มีขอบยาง มีขอบยางต่างกันยังไง มีขอบยางต่างกันตรงที่ว่ามีขอบยางจะช่วยชะลอความเร็วตอนเข้าโค้งสำหรับรถที่มันแรงอยู่แล้วนะฮะ แต่ตัวพลาสติกจะไม่มีการชะลอ ตัวนี้ผมใส่แบบกลับด้านก็คือเอาตัวด้านที่มันกว้างกว่าอยู่ด้านบนนะฮะ ช่วยประคองรถทั้งสองทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ โดยการติดตั้งแบบกลับหัว ต้องใส่อะไรบ้าง ก็จะต้องใส่บูท ต้องมีบูท จะต้องมีบูทข้อนะฮะ บูทข้อ บูทข้อ ต่อ นะครับสามมิลลิเมตร ในการประคองช่วยยกระดับ เพราะว่าตัวด้านหัวบนเนี่ย มันจะเป็นกลวยส่งลงมาเห็นปะ จะเป็นกลวยส่งมาฉะนั้นต้องมีบูทต่อเพื่อให้มันเข้าใส่ได้นะฮะ อ่า น็อตน็อตที่ใช้ก็เป็นน็อตที่แถมมากับโลถ้วยนี่แหละ แต่ว่าเวลาเราขันสมมติเราขันด้านหลังนะ อย่าขันสุด ขันให้ติด อย่าให้มันเลยข้อต่อตัวก้ามปูอ่ะมันจะมีเนยอยู่เห็นปะ นี่นะ ให้มันพอดีอย่าให้มันเลย เพราะถ้าเลยเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะไปขูดกับตัวรางได้ วิธีขันก็ประมาณนี้ แล้วก็อย่าขันแน่นไปไม่งั้นมันจะไม่มีอิสระ ในการหมุนนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ได้ใส่แหวนรองโลนะฮะ ประมาณนี้ ก็คือสลับด้านทั้งด้าน ทั้งตัวท้ายและตัวหน้านะครับ โดย อ่า เอฟ เอ็ม เอ เนี่ย สามารถจัดทรงนี้ได้ ได้ทั้งสองได้ทั้งแบบทุกโครงเลยนะทรงนี้นะสำหรับ เอ เอ็ม เอ จริงๆโครงอื่นก็ได้ทุกโครงแหละถ้าจัดทรงนี้มันเป็นทรงสไตล์ตัวมันเป็นทรงตายตัวนะฮะ ที่คนเล่นกันเหมือน Super เอฟ เอ็ม แต่ช่วงนี้ Super เอฟ เอ็ม แพงก็เล่นตามนี้ไปก่อนนะฮะ ยางยางให้ เนื่องจาก Open Box เนื่องจากตัวนี้เป็น Open Box จุดประกอบฉะนั้นยางหมายความว่ายางจะสามารถใช้ทั่วตัว Super Hard ได้ หรือไม่ก็ใช้ยาง Hard ได้ นะครับ แต่ถ้าใครเน้นเร็วเน้นจัดก็เล่นมารูนเลยก็ได้นะฮะมารูนจะดีใน Open Box ส่วนล้อ ก็ เป็นล้อถ้าให้แนะนำจะเป็นล้อชิดหน้าแคบดีกว่านะก็เปลี่ยนจาก ตัวตรงเนี้ยอันเนี้ยเขาเรียกหน้ากว้างเพราะแกนมันจะยื่น ยาวอันนี้จะแกนสั้นให้เปลี่ยนเป็นแบบตัวด้านหน้าทั้งสองอันมันจะช่วยเพิ่มความเร็วในการเข้าโค้งนะครับ โอเค คลิปนี้เป็นการอธิบายอย่างเดียวนะฮะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะฮะ ชอบใจกดติดตามนะครับสนับสนุนกันก็ดูโฆษณาสมัครสมาชิกหรือว่าจะโดเนทตรง Super Thanks ใต้คลิปขวาล่างก็ได้ ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ ไวรัส mini โฟร์วิลนะฮะจำหน่ายรถและอะไหล่ทามิยา ทักไปทางเพจเขาบอกมาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครตามหาโลถ้วยพลาสติกก็ลองไปถามเขาดูก็ได้นะครับก็เผื่อเขาจะมีนะ โอเคถ้าใครไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนหรือว่าไม่สะไม่สะดวกในการไป ช็อปทามิยาไปร้านทามิยาโดยตรงก็สามารถซื้อออนไลน์ได้ก็จะแนะนำร้านไวรัส mini โฟร์วิลนะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ